เราไม่เคยเห็นการเมืองที่มันมีความสร้างสรรค์มันไม่เคยเห็นการเมืองที่ ที่มันพูดคุยกันได้ แล้วเราก็รู้สึกว่า กูเบื่อว่ะ กูไม่อยาก ไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วอะ กูกูขออยู่ของกูอย่างนี้เงียบๆได้ไหมอะ สมัยกำลังต่อต้าน เราก็เฮลโลไปกับเขาด้วยไปกับแม่ด้วยไปกับอะไรด้วยแต่ว่า เราก็ไม่ได้เข้าใจตรงส่วนนั้นจริงตรงสมัยนั้นเกลียดเสื้อ เพราะว่ามันเป็นการปลูกฝังมาจาก จากแม่พี่จากสื่ออย่างเงี้ยพอเสื้อโดนปราบเราก็มีความ ไม่ดีในใจเราอะคือเรามองคนไม่ใช่คนอะ พี่รู้สึกว่า พี่ไม่อยากยุ่งการเมือง เออจริงๆแล้วอะคือแบบเรารู้สึกว่า มันคือความบาดแผลของเราอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึก รู้สึกคิด ผิดไปตอนนั้นอะคิดในเชิงความรุนแรงหรือความโหดร้ายที่แบบว่า มองคนไม่ใช่คนไปแล้วเราก็เคย เคยทะเลาะกับเพื่อน ผ่านเฟซผ่านอะไรอีเดี๋ยวลบเพื่อนแล้วเราเจอแต่สิ่งไม่ดีสิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็น หล่อรวมทำให้เรากลัวเราเข็ดเราขยาด วิกฤตการเมืองหรือหรือปัญหาทางการเมืองที่ที่เจอมาตลอดชีวิตเนี่ยมันก็ไม่เคยได้ของใหม่กลับมามันกลับกลายเป็นน้ำเดิมหรือน้ำ น้ำไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะ มันก็เกิดการที่เราต้องลบอีกลบซ้ำแล้วซ้ำอีกลบซ้ำแล้วซ้ำอีกจน จนเรารู้สึกว่าไอ้กระดาษใบเนี้ยมันเริ่มเริ่มเปื่อยแล้ว มันกลายเป็นกระดาษที่มันค่อยๆขาดวิ่นซ้ำเดิมๆหมึกการเมืองเดิมๆต้องมียังลบก้อนเดิมเข้ามาลบสุดท้ายก็ก็มีแต่กระดาษที่ขาดไปแต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้